คิ้วค่ะ จะตรงกับสีอายแชโดว์ช่องที่ 1ช่องที่1ดูของจริงด้วยนะคะ ช่องที่ 1 คือสีขาวนะคะ เราลงสีขาวช่องที่ 1โหนกคิ้ว แล้วแปรงที่ใช้คือแปรงเบอร์ 1ใครซื้อแปรงชุดใหม่ด้ามแปรงจะพิมพ์ว่าอายแชโดว์เลข 1ค่ะ ต่อไป สีที่ 2 คือสีน้ำตาล เราจะใช้อายแชโดว์กล่องดำกล่องดำกล่องนี้นะคะ ซึ่งหน้ากล่องจะพิมพ์ให้แล้วว่าอายแชโดว์เบอร์ 2นะคะ แปรงที่ใช้คือแปรงที่พิมพ์ว่าอายแชโดว์เลข 2ลงบริเวณเปลือกตา เป็นรูปโค้งครึ่งวงกลม ต่อไป สีที่ 3 คือสีน้ำตาลเข้ม จะตรงกับช่องที่ 5 จะตรงกับสีช่องที่ 5 ในถาดนี้คือน้ำตาลเข้ม เราใช้แปรงที่พิมพ์ว่าอายแชโดว์เลข 3ลงจากหางตาเกลี่ยขึ้นไปเป็นรูปตัว V ค่ะ นี่คือการแก้ตาตกหรือการคัดเบ้า ต่อไป เราลงสีทองจะตรงกับช่องที่ 2 สีทองช่องที่ 2นะคะ ลงจากบริเวณหัวตามากึ่งกลางตา โดยใช้แปรงเบอร์ 2ค่ะ สีที่ 5 คือสีขาว ใช้แปรงเบอร์ 1ที่ลงโหนกคิ้วอีกครั้งหนึ่ง แตะสีช่องที่ 1 สีเดิม ลงหัวตาบนและล่าง จากนั้นเขียนขอบตา แล้วลงบริเวณขอบตาด้วยสีดำ สีดำจะตรงกับหลุมที่ 6 สุดท้าย บริเวณเหนือรอยพับตา สีเราใช้สีน้ำตาลหลุมที่ 3 เป็นสีที่ 7 นะคะ บริเวณเหนือรอยพับตาส่วนนี้ เราใช้หลุมที่ 3 คือน้ำตาลอ่อนๆ เกลี่ยให้สีอายแชโดว์นุ่มละมุน ฟุ้งกระจายขึ้นไป ต่อด้วยการดัดขนตา ปัดมาสคาร่า และติดขนตาปลอมได้เลยค่ะกดปิดได้เลย